ทีนี้ สงกรานต์ตัวนี้เรียกพวกเราก็ทำเป็นประเพณีภายนอก เอาน้ำรดภายนอก เมื่อน้ำรดภายนอกในใจมันไม่ลดสักทีมันก็เลยไม่สามารถที่จะใสสะอาด สะอาดหมดจดไร้มลทินได้มันก็มีแต่ขุ่นมีแต่ตะกอนบางทีมันก็เป็นน้ำร้อนบางทีมันก็เป็นน้ำเย็น อย่างนั้นอุปมาอุปไมยหนึ่ง เราต้องเอาน้ำเข้าไปชะล้างภายใน ให้ภายในมันชุ่มเย็น ถ้าจะพูดถึงว่าการชะล้าง แต่นี้ไม่ได้ชะล้างแต่เพียงแต่กรองน้ำภายในน้ำใจน้ำจิตตัวนั้นให้มันใจสะอาดหมดจดให้ได้ อย่าให้มีขุ่นตะกอนอย่าให้มันร้อนให้มันเย็นชุ่มเย็นอยู่ตลอดพระพุทธเจ้าเรียกว่าดับเย็นคือนิพพาน ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดกาลนั่น ใช้เทศกาลสงกรานต์ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นนะลูกนะจะให้เป็นโทษมันก็เป็น แต่ผู้ทำเป็นก็เป็นประโยชน์ทั้งหมดเทศกาลใดก็ตามก็เป็นประโยชน์นั่นไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นแห่งการวันสงกรานต์หรือว่ากลางวันสงกรานต์สิ้นสุดวันสงกรานต์ ก็เป็นประโยชน์มีแต่ประโยชน์ล้วนๆไม่มีโทษใดๆนะ ถ้าพวกเราเข้าใจเรื่องคำว่าสงกรานต์คำว่าสาดน้ำรดน้ำดำหัว หรือสรงน้ำพ่อแม่ครูอาจารย์เราต้องเข้าใจได้ว่า มหาสงกรานต์คืออะไร เราจะไปพูดถึงว่ามหาสงกรานต์ไม่มีในพุทธศาสนา ไม่มีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเป็นเพียงของฮินดูเขา ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราทำเป็นมันก็น้ำมันเดียวกัน นั่นจะเป็นศาสนาไหนก็ตามก็เป็นจิตเป็นใจเหมือนกันหมด ไม่ได้ต่างจิตต่างใจแต่ต่างความคิดนั่น จิตมันเป็นจิตอันเดียวกัน ใจก็เป็นใจอันเดียวกันแต่ต่างความคิดต่างสังขารขันธ์ ที่ว่าไปเรียกว่านานาจิตตังตัวนั้นไม่เหมือนกันด้วยเหตุนั้นแค่นั้นเอง แต่ว่าจิตใจตัวนั้นมันเหมือนกัน ไม่ว่าศาสนานั้นศาสนานี้ก็เหมือนกันด้วยจิตและใจตัวนั้น เมื่อสามารถพลิกสัญญาได้ หรือทำให้น้ำขุ่นเป็นน้ำใส ทำให้น้ำใสสะอาดเป็นน้ำเย็นอยู่ตลอดไม่ร้อนอีกผู้นั้นก็เข้าสู่มหาปรินิพพานเช่นเดียวกัน ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่โปรดเอาลัทธิอื่นๆหรอกในสมัยที่พระองค์ทรงตรัสรู้ นั่นการที่จะประกาศพระพุทธศาสนา ก็ต้องไปสอนเอาทุกศาสนา ศาสนาฮินดูบ้างศาสนาพราหมณ์บ้าง พวกลัทธิต่างๆบ้างสอนเอาทั้งหมด นั่นพลิกสัญญา ก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลทันทีพลิกสัญญาใจตัวนั้น เพราะใจตัวนั้นมีแต่เป็นการขุ่นมัวของน้ำ ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำนะ ใจนี่มันขุ่นมันมัวเหมือนพวกน้ำที่มีตะกอน มีวัสดุที่ไม่ดีเข้าไป มีสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเข้าไปด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นขุ่นตะกอนเฉยๆมีสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเข้าไปด้วย เราจะทำยังไงน้ำจึงจะใสสะอาดเนี่ยเราใช้ล้างภายนอกเรียกว่าสงกรานต์เฉยๆ ด้วยความสนุกสนานแต่หารู้ไม่ว่า อุปมาอุปไมยภายนอกหรือสมมุติภายนอกสามารถใช้ภายในได้ รวมก็มาอยู่ที่ภายในนั่นทำไมจะสงแต่ภายนอกไม่สงภายในหรือนั่นไม่ใช่ล้างสิ่งปฏิกูลโสโครกเน่าเหม็นในใจหรือวกก็มา นั่นช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงมีประโยชน์สำหรับผู้มีปัญญา ก็มีโทษสำหรับผู้ไม่มีปัญญา ถ้าผู้มีปัญญาก็สามารถที่จะนำ วันมหาสงกรานต์ให้เป็นประโยชน์ไม่ให้มีโทษใดเลย นั่นนำน้ำภายนอกเข้าสู่น้ำภายในคือน้ำใจตัวนี้ให้ใสสะอาดหมดจดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เล่นตามหลักคำสอนของพุทธเจ้าถ้าว่าเล่นเพราะสมมุติสอนในการละเล่น เล่นตามหลักคำสอนของพุทธเจ้าไม่ได้เล่นนอกเหนือหลักคำสอน ถ้าว่าเล่นนะนี่คือสมมุติ แต่พุทธเจ้าไม่ได้คำว่าพูดเล่นไม่มีเป็นพระสัทธรรม คำไหนคำนั้นที่ตัดก็ตรงต่อพระนิพพานตรงต่อพระนิพพานตรงต่อในการละบาปบำเพ็ญบุญตลอดตลอดเป็นการตรงต่อในการชะล้างสิ่งสกปรกโสโครกให้เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆ นั่นแหละการกรวดน้ำทำบุญก็หากรวมมาที่การกรวดน้ำทำบุญลงที่ใจด้วย ถ้าไปกรวดน้ำทำบุญภายนอกมันก็ไม่มีประโยชน์นี่ ไปกรวดน้ำก็เท รัดลงหัวจิตหัวใจให้มันทราบว่านี่ทำบุญทำกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะ ไม่ได้ทำบาปกุศลคือละชั่วทำดีละบาปบำเพ็ญบุญแล้วนั่น กรวดน้ำทำบุญกรวดน้ำทำบุญถ้าทำกรวดน้ำทำบุญเป็นมันก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางสำนักก็บอกว่าไม่ต้องกรวดน้ำทำบุญหรอกไม่มีในพระพุทธศาสนา มีแต่ในศาสนาพราหมณ์เอ้าถ้าทำเป็นก็เป็นได้หมด เนี่ย แล้วศาสนาใจตัวนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์ไหมล่ะ ศาสนาใจที่เป็นพุทธะแท้เมื่อไหร่เมื่อนั้นพวกเธอก็เป็นพุทธะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพุทธะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นใจที่ชุ่มเย็นที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าไปบอกว่าศาสนานั้นศาสนานี้เอ้าถ้าวกเข้ามาที่ลูกนั่นมันศาสนาไหนก็ศาสนาใจเรานั่นแหละ ถ้าใจเรามีพุทธะเกิดในใจมันก็เป็นศาสนาเดียว เพราะใจมีใจเดียวมีจิตเดียวนะ จะมีหลายศาสนาได้ยังไง ยกเว้นผู้ไม่รู้ใจผู้ไม่เห็นใจจึงมีศาสนามีหลายลัทธิ แต่ถ้ารู้ใจเห็นใจแล้วก็มีศาสนาเดียวศาสนาใจก็คือพุทธะเห็นใจก็คือเห็นพุทธะนั่นแหละเห็นจิตก็คือเห็นพุทธะนั่นศาสนาพุทธเกิดแล้วเมื่อเห็นจิตและเห็นใจของตัวเองก็จบตรงนั้น นั่นนั้นมหาสงกรานต์ต้องทำให้เป็นประโยชน์ ทั้งตัวเองด้วยทั้งพวกพ้องวงศาคณาญาติด้วย การสอนมันก็ต้องสอนให้สมเหตุสมผลนะลูกหลานไม่ใช่ว่าจะเอา ทางโลกที่บอกว่าสกปรกโสโครกหรือว่าของหยาบมาสอน สอนอย่างเดียวไม่ได้ของหยาบต้องเอาของหยาบให้เป็นของหยาบกลาง จากหยาบกลางให้เป็นหยาบละเอียดหรือให้เป็นละเอียดในที่สุด ไม่งั้นมันก็จะเป็นของหยาบต่อไปเป็นหยาบต่อไปประเพณีก็เลยเป็นประเพณีต่อไปไม่รู้เรื่องกาลเทศะไม่รู้กาลเทศะไม่รู้เรื่องพุทธศาสนาเลย นี้วันนี้ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์สมควรยิ่งที่จะนำน้ำ ภายนอกเข้าลดสู่น้ำใจให้มันชุ่มเย็น นั่นดังที่หลวงปู่เริ่มต้นตั้งแต่ การเทศครั้งแรกที่บอกว่า ใจ ตัวนี้เปรียบเสมือนน้ำมันขุ่นมัว กองให้เป็นน้ำใสสะอาด น้ำใสสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นหืนให้ใสสะอาดไม่มีตะกอนนอนก้น ไม่มีกลิ่นที่บอกว่าเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นก็ไปแอบแฝง กองให้ดีแล้วเพียรพยายามดูแลรักษาอย่าให้น้ำมันร้อน ขอให้น้ำมันเย็นตลอด เย็นเริ่มต้นเย็นท่ามกลางเย็นบั้นปลายเย็นที่สุด มันจะเย็นไปเรื่อยๆนั่นที่พระพุทธเจ้าพูดถึงการดับเย็นดับเย็นนั่นแหละก็คือนิพพาน ถ้าใครดับเย็นได้ผู้นั้นก็เข้าสู่มหาปรินิพพานทันทีเดี๋ยวพวกเราดับเย็นได้ไหมล่ะ นี่วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะลูกนะน้ำต้องมีประโยชน์กับโลกกับสงสาร โลกภายนอกด้วยโลกภายในด้วยนะ มีประโยชน์กับตัวเองด้วยมีประโยชน์กับพวกพ้องพี่น้องวงศาคณาญาติทุกคนด้วย อย่างนั้นพึงทำน้ำให้มีประโยชน์เถิดอย่าทำน้ำให้เป็นโทษนะน้ำมีทั้งคุณที่ว่านับประโยชน์ที่มากมายก่ายกอง และก็มีทั้งโทษที่มากมายก่ายกองเช่นเดียวกัน เนี่ยจะบอกว่าน้ำจะมีประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่ได้ น้ำมีโทษอย่างเดียวก็ไม่ได้ไฟจะมีประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็มีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์ทุกสิ่งอย่างเพราะเป็นโลกียะเป็นโลกสมมุติ มันต้องมีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์ยกเว้นจิตอรหันต์นั่น ใจอรหันต์จิตอรหันต์ไม่มีโทษใดๆเพราะเหนือสมมุติ ถ้าบอกว่าน้ำมีประโยชน์อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้น้ำมีโทษด้วย ไฟมีประโยชน์อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ไฟมีโทษด้วย นั่น ดินจะมีประโยชน์อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ดินก็มีโทษด้วย ลมจะมีประโยชน์อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ ลมก็มีโทษด้วยเพราะดินน้ำไฟลมอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณ อยู่ในโลกียะนั่นแต่โลกุตระคือความสิ้น ไม่มีอีกแล้วทั้งธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม คือไม่มีในธาตุทั้งสี่ไม่มีในขันธ์ห้า คือไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือดับวิญญาณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจบเป็นจิตอรหันต์เต็มภูมิสมบูรณ์นั่นแหละเรียกกองน้ำ ที่ว่าน้ำใสสะอาดเต็มภูมิแล้วชุ่มเย็นแล้วไม่มีคำว่าเร่าร้อนอีกผู้นั้นเป็นผู้ที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดกาลนี่น้ำให้เป็นประโยชน์อย่าทำน้ำให้เป็นโทษ ทำน้ำให้เป็นโทษอ้าวมันก็น้ำมีปฏิกูลเน่าเหม็นมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปมีพวกยาพิษเข้าไปมีขุนตะกอนเข้าไป นั่นเรียกว่าน้ำเป็นโทษลมเป็นโทษนั่นก็ลมเป็นพิษนั่นเรียกว่าลมเป็นโทษลมเป็นพิษไฟที่เป็นโทษก็ธาตุไฟผิดปกตินั่นก็แล้วก็ไฟเป็นโทษนั่นดินดินผิดปกติก็ธาตุดินผิดปกติร่างกายนี้มันผิดปกติด้วยธาตุดินอวัยวะบางส่วนมันทรุดโทรมไปพูดถึงร่างกายขันธ์ห้า ไม่พูดถึงภายนอกภายนอกมันยิ่งใหญ่เนี่ย ลมก็เป็นพิษพอพัดมาหมู่บ้านพังหมด คนก็ตายและนิรนาถนั่นพอไฟมันก็เป็นพิษเป็นพิษเป็นภัยจริงๆนั่นมันมีโทษมหันต์ นั่นเขาเรียกว่าโทษนี้หนักทางสกันจริงๆมันก็สามารถที่จะเผาหมู่บ้านวอดวายเผา เพราะว่าป่าไม้ ให้พินาศสิ้นไปเผาหมู่บ้านนี้พินาศสิ้นไป เผาร่างกายของเราก็ให้ ย่อยยับพินาศสิ้นไปเช่นเดียวกันนี่จะพูดถึงว่า คุณสมบัติ ของธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟธาตุลม มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีนะดินอารมณ์ดินภายนอกมันก็สามารถที่จะถล่มทลายทับถมพวกเราให้ตายไปในที่สุด ดินสไลด์ภูเขาสไลด์ดินถล่ม ธรณีแยกผืนปฐพีแยกนั่นมีโทษและมีประโยชน์ทั้งนั้น นั่นทั้งทุกสิ่งอย่างมีทั้งคุณมีทั้งโทษ นี่ก็เพราะว่าเป็นโลกสมมุติแต่ถ้าโลกไม่มีโลกสมมุติล่ะ ไม่มีโทษใดๆมีแต่คุณประโยชน์สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าจิตอรหันต์เนี่ย นั้นถ้าใครทำเป็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นมหามงคลกับลูกกับหลานทุกคน น้ำที่อยู่ภายนอกน้อมเข้าสู่น้ำภายใน นั่นสง ชะล้างให้จิตใจสะอาดสะอ้านกรองน้ำภายในล้างแล้วก็กรอง กรองไว้เหลือแต่น้ำที่ใสสะอาดน้ำที่มันขุ่นมัวหมายถึงความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะก็ทิ้งให้หมดอย่าให้มีเหลือไว้แต่ใจดีที่เรียกว่าน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ นั่นก็เพียรพยายามรักษาอย่าให้ธาตุไฟเข้าไปเผาให้น้ำมันร้อน นั่นแยกกันในอิสระอ้าวเราจะรักษาปกป้องด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัตินั่นศีลสมาธิปัญญารักษาน้ำที่ใสสะอาดไม่ให้เร่าร้อน นั่นเรียกว่าศีลวิสุทธิปัญญาสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศีลสมาธิปัญญาตัวนี้รักษาน้ำที่ใสสะอาดที่กรองแล้วไม่ให้เร่าร้อน ต้องเข้าใจในการรักษา ถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาก็รักษาน้ำไม่อยู่น้ำก็จะเร่าร้อนนี่ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะเข้าไปทำลายจิตนั้น จิตยังอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะลูกนะมันก็สามารถที่จะปรับสภาพของมันให้เร่าร้อนคืนมาได้อีกเป็นทุกข์ทรมานต่อไปนั่นผู้ที่จะเอา ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องกั้นไฟผู้นั้นก็ต้องพร้อมหมด เพราะทำให้ศีลสะอาดเรียกว่าศีลวิสุทธิทำให้สมาธิสะอาดเรียกว่าสมาธิวิสุทธินั่นทำให้ ปัญญาสะอาดเรียกว่าปัญญาวิสุทธินี่สมบูรณ์บริบูรณ์จึงจะสามารถทำให้จิตใจใสสะอาดและชุ่มเย็นที่พระเจ้าตรัสถึงดับเย็นได้ไม่งั้นพวกเราก็เร่าร้อนต่อไป นี่การที่อยู่ทางโลกความเร่าร้อนย่อมที่มีตลอดหาความชุ่มเย็นไม่ได้ ประเพณีมหาสงกรานต์จึงเป็นประเพณีหนึ่งที่ทำให้ดับเย็นบ้างชั่วครู่ชั่วคราว ก็เหมือนที่เราเล่าร้อนต้องอาบน้ำ สงน้ำเป็นของธรรมดา ประเพณีนี้จึงประเพณีที่ดีเป็นประเพณีที่ดีไม่ใช่ว่าประเพณีที่ไม่ดีสมควรที่จะรักษาแห่งสมมุติไว้เพื่อต้องการใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ นั้นประเพณีนี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่พวกฮินดูหรือพวกอินเดียมาขายของในประเทศไทย นั่นเขามีการเล่นน้ำอย่างนั้นประเทศไทยเรานี่ได้รับเชื้อจากพวกแขกที่มาขายของพวกฮินดูพวกนี้จึงรับประเพณีนี้ตั้งศาลตั้งอะไรขึ้นมาและประเพณีที่เรียกว่าประเพณีสงกรานต์เกิดขึ้นต่อภพต่อชาติกันมากี่ ร้อยปีกี่พันปีละเอาประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเอาตั้งแต่ไหนเอาพิจารณาเอานะมันตั้งมาตั้งแต่นู่นแล้วก็ซึมซับเข้ามาซึมซับเข้ามา พุทธศาสนาเข้ามาภายหลัง พูดถึงการสอนจริงๆนะ พุทธศาสนาเข้ามาภายหลัง แต่ว่า ฮินดูและพราหมณ์เข้ามาก่อน พุทธศาสนาเข้ามาภายหลังที่สอนเป็นจิตจลักษณะนะในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราช เนี่ยหลังพุทธปรินิพพาน200 กว่าปี นั่นพระเจ้าอโศกมหาราช นำทีมงานใหญ่ ได้บวช พาลูกพาหลานบวชประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยและมาเผยแผ่พุทธศาสนาทรงมรรคทรงผลนะทรงอรหัตผลนั่นครูบาอาจารย์ในสมัยนั้นทรงมรรคทรงผลทรงอรหัตผลในว่าการทำสังคายนาครั้งนั้นก็มีแต่พระอรหันต์ล้วน โดยมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นประธานใหญ่ ทางฝ่ายฆราวาส พระโมคคัลลีบุตรเป็นประธานใหญ่ทางฝ่ายสงฆ์ทางฝ่ายสังฆาวาส นั่นดูแลปกป้องพระธรรมพระวินัย คือร้อยกองรักษา หลักธรรมหลักวินัยแล้วก็จารึกลงในใบลานคัมภีร์ในแผ่นทองในศิลาจารึกต่างๆนั่นจนเป็นศิลาจารึกต่อเนื่องกันมา 2,000 กว่าปี นั่นแหละที่ว่าครั้งแรกที่เข้ามาเผยแผ่ในพระพุทธศาสนาในประเทศไทยพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทย แต่ว่าพวกฮินดูมาก่อนที่ วันสงกรานต์มาก่อนนู่นพวกพราหมณ์เข้ามาก่อนนู่น ดังที่ศึกษาดูนะจริงได้แค่ไหนก็เกิดไม่ทัน นั่นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามมันไม่หนัก อย่าเชื่อหรืออ้างตำราอย่าเชื่อที่เป็นประเพณีติดต่อกันมาแต่ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามมันไม่หนักฟังไว้ นี่ 2,500 กว่าปีนี่ก็เป็นตำราแต่ประพฤติปฏิบัติตามแล้วได้ผลนี่ ศีลวิสุทธินั่นสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิได้ผลที่ นั่นจิตที่เรียกว่าน้ำที่ขุ่นมัวไม่ใสสะอาดก็กรองด้วยศีลสมาธิปัญญา กรองเรื่อยๆศีลทำให้ศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนกับ ศีลนี้เป็นผ้าหลายชั้น การรักษาศีลครั้งแรกเป็นผ้าชั้นเดียวนั่นเพียรพยายามนั่นรักษาศีลให้ดีเรียกว่าศีลวิสุทธิเมื่อศีลวิสุทธิคือศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องเมื่อไหร่ ผ้าก็มีหลายชั้นสามารถที่จะกรองน้ำ ให้ใสสะอาดหมดจดได้เรียกว่าศีลวิสุทธิเต็มภูมิ และก็เรียกว่าน้ำใสสะอาดเต็มภูมิดูแลปกป้องรักษาด้วยสมาธินั่นสมาธิยังไม่ตั้งมั่นเท่าไหร่ยังไม่เรียกว่าสมาธิวิสุทธินี่ ถือสมาธิยังไม่บริสุทธิ์พุทธผ่องน้ำที่ใสสะอาดย่อมที่จะขุ่นมัวได้และ ที่จะโดนธาตุไฟเข้าไปเผาให้เร่าร้อนได้ แต่ถ้าศีลวิสุทธิเมื่อไหร่ศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องแต่สมาธิวิสุทธิเมื่อไหร่สมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อไหร่น้ำไม่มีคำว่าร้อนและขุ่นตะกอนเข้าไป ยุ่งเหยิงโดยเด็ดขาดนี่ปัญญานะ ปัญญาทำให้ ใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องน้ำที่ใสสะอาดตัวนี้ชุ่มเย็นไปเรื่อยๆนั่นปัญญาเริ่มแรกน้ำก็ชุ่มเย็นไปเรื่อยนั่นเย็นเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุดเย็นที่สุดก็คือ ปัญญาวิสุทธินี่ถ้าจะพูดถึงสมมุติใช้นะสมมุติต้องใช้เป็นประโยชน์นะลูกหลาน เรื่องวันสงกรานต์มหาสงกรานต์หรือวันใดก็ตามต้องใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์เพราะพระพุทธเจ้าสอนสมมุติใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ก่อนที่จะวิมุตติหลุดพ้นจากสมมุติเข้าสู่โลกุตระนั่น อันนี้เป็นโลกิยะเป็นโลกแห่งสมมุติโลกุตระโลกที่ไม่มีสมมุติที่สิ้นสมมุติ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าจิตอรหันต์นี่วันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่งสมควรที่จะนำ สมมุติโลกเรียกว่าวันสงกรานต์ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าทำสมมุติโลกให้เป็นโทษกับตัวเองกับวงศาคณาญาติพ่อแม่เพื่อนพ้องพี่น้องต่างๆพึงใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์อย่าให้เป็นโทษใดๆนั่นสมมุติต่างๆมันย่อมที่จะมีทั้งโทษทั้งประโยชน์ดังที่เทศให้ฟังเพราะว่าธาตุทั้งสี่มีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์ดินน้ำไฟลมมีก็โทษมีทั้งประโยชน์ด้วย จะบอกว่ามีประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่ได้มีโทษอย่างเดียวก็ไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ก็จะบอกว่าเบื่อหน่ายไอ้เกียรติชังดินมันมีแต่โทษเป็นไปไม่ได้ เพราะอาศัยธาตุดินอยู่ เกลียดลมว่าลมมันพัดเรือนบ้านเรือนข้าพเจ้าพัง พัดไม้พัด ต้นไม้ถล่มทับลูกของข้าพเจ้าคนรักของข้าพเจ้าต้องตายไปข้าพเจ้าเกลียดลมมันก็เป็นไปได้เพราะพวกเธออาศัยลมไม่งั้นก็หยุดหายใจที่ นั่นเรียกว่าคนทำสมมุติให้สิ้นสมมุติไม่เป็นคือคนไม่มีปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิมันไม่เกิดก็เลยมีปัญญาก็เลยเกลียดดินเกลียดน้ำ เกลียดไฟเกลียดลม เราสมควรใช้ให้เป็นประโยชน์สิลูก ลมก็มีประโยชน์มีทั้งโทษด้วยไฟก็มีประโยชน์มีทั้งโทษด้วยน้ำก็มีประโยชน์มีโทษด้วยดินก็มีประโยชน์มีโทษด้วยดังที่เทศให้ฟัง วันนี้ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ล้วนๆได้ไหม นี่วกเข้ามานะ วันนี้ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์ล้วนๆได้ไหม น้ำภายนอกวางไว้ซะวางภาระซะสวดสงกันแล้ววางภาระซะ วางภาระแบบไหนน้อมเข้าสู่น้ำใจภายในเคยโกรธเคยเกลียดกันมาก็กราบขอขมากันซะนั่น เคยตกทุกข์ได้ยากตกและกำลำบากในการจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรกันมาทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทวดา ก็อโหสิกรรมให้กันซะเอาน้ำไปสวดไปสงไปล้างใจซะชำระใจให้สะอาดซะนี่ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพอรูปภพฟังด้วยนะ มนุษย์ด้วยวิญญาณด้วย เทวดาด้วยนาคคุดคนทันด้วยพรหมโลกด้วยก็ฟัง นั่นวันมหาสงกรานต์วันนี้ขอให้เป็นวันมหามงคลของพวกท่านทั้งหลายซะ เคยโกรธเคยเกลียดกันมากี่ภพกี่ชาติก็ตามร้อยภพร้อยชาติพันภพพันชาติแสนภพชาติแสนชาติเป็นอสงไขยเป็นมหากัปเป็นหลายพุทธันดรหรือประมาณไม่ได้ เลิกจ้ะ ใช้วันมหาสงกรานต์วันนี้ให้เป็นประโยชน์ชะล้างสิ่ง สกปรกโสโครกปฏิกูลเน่าเหม็นออกจากใจซะนี่ให้ใจมันใสสะอาดบริสุทธิ์ดังที่พูดให้ฟังเรื่องว่าศีลวิสุทธิ นี่ทำให้ใจมันใสสะอาดบริสุทธิ์ซะลูกเคยจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรกันมาก่อภพก่อชาติกันมาทั้งมนุษย์ด้วยทั้งวิญญาณด้วยทั้งเทวดาด้วยทั้งนาคคุดคนทันด้วยวันนี้ เอาน้ำไปชำระล้างจิตใจให้ใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ซะ นี่เคย ทะเลาะเบาะแวงกันมาก็เลิกซะ ผัวเมียเคยทะเลาะเบาะแวงกันนี่หมายถึงสมมุติที่เป็นมนุษย์นะ ก็เลิกซะ สมมุติหยาบด้วย ทะเลาะเบาะแวงกันในโลกของพวกกายทิพย์ที่ไม่พึ่งพอใจซึ่งกันและกันไม่พอใจกันไม่พอใจวิญญาณด้วยไม่พอใจมนุษย์ด้วยวันนี้วันที่ชะล้างสิ่งสกปรกโสโครกออกจากใจ อย่าเขียนการพบรูปภพและรูปภพทำ สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐขึ้นในวันนี้ เอาสมมติที่เป็นวันมหาสงกรานต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ อยากใช้หลวงปู่ต้องการให้ใช้น้ำตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ชะล้างจิตใจ หรือน้ำใจที่มันมัวหมองเศร้าหมองขุ่นมัวสกปรกโสโครกให้สะอาดสะอ้านบริสุทธิ์ผุดผ่องซะ นี่จึงจะเป็นวันมหาสงกรานต์มหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ ไม่งั้นการจองล้างจองผันจองกรรมจองเวรก่อภพก่อชาติมันก็เกิดน้ำไม่ใสสะอาดสักทีเกิดชาตินี้ก็น้ำขุ่นมัวจะใสสะอาดนิดหนึ่งก็ขุ่นมัวแล้วขุ่นมัวด้วยความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะเห็นไหมล่ะน้ำใจเนี่ยมันน่าจะใสสะอาดบ้างมันกลับขุ่นมัวด้วยความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะในการจองล้างจองผันจองกรรมจองเวรในการชิงดีชิงเด่น นั่นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อต้องการที่จะทำน้ำให้เป็นประโยชน์ไม่งั้นวันตรัสรู้ของพระองค์ ไม่อุปมาอุปไมยเป็นพระแม่ธรณีนั่นบีบมวยผมชะล้างสิ่งสกปรกปฏิกูลเน่าเหม็นสิ่งที่เลว ทรามต่ำช้าหยาบโลนเปรียบเสมือนพวกนาคคุดไอ้พวกยักษ์พวกเปรตพวกผีให้อันตรธานสิ้นไปหรือนั่น ถ้าจะอุปมาอุปไมยนะมันก็น้ำก็เป็นวันมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ วันตรัสรู้ของพระองค์เป็นวันมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำน้ำที่เรียกว่าน้ำมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเมื่อสี่อสงไขยแสนมหากัปนั่นน้ำในสี่อสงไขยแสนมหากัปรวมลงในวันตรัสรู้ของพระองค์เป็นวันมหาสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่น้ำมหาบุญมหากุศลชะล้างสิ่งสกปรกโสโครกปฏิกูลเน่าเหม็นออกจากพระทัยของพระองค์ ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิของพระองค์เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าของพวกเรานั้นพูดถึงว่าทำวันมหาสงกรานต์ให้เป็นประโยชน์นี่ถ้าพูดถึงสมมุตินะหากไม่มีในบัญญัติเทศได้นี่เพราะเป็นสมมุติเทศแค่นั้นเอง นั้นพระพุทธเจ้ายังทำได้นี่วันมหาสงกรานต์ของพระองค์นั่นพระองค์ทำน้ำมหาบุญมหากุศลหรือมหาสงกรานต์มากี่ภพกี่ชาติล่ะเอาพิจารณาเอาสิเมื่อสี่อสงไขยแสนมหากัป รวมน้ำในถังใหญ่ รวมน้ำไม่ว่าจะถังใหญ่ธรรมดานะถังทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพเนี่ย ถังครอบสามแดนโลกธาตุก็ว่าได้ ถังน้ำตัวนี้นะเป็นน้ำมหาบุญมหากุศล หรือเป็นสมมติที่ใช้ในปัจจุบันว่าเป็นน้ำมหาสงกรานต์เนี่ยหลวงปู่ใช้สมมุตินะคงไม่มีท่านมหาแหวเข้ามานะเป็นสมมุติสอนสั่งสรรโลกด้วยความเมตตาแค่นั้นนะ ที่จะทำสมมุติที่หยาบให้เป็นสมมุติที่ละเอียดทำน้ำที่หยาบให้เป็นน้ำละเอียดได้ในพระพุทธเจ้าก็ทำมาแล้วในเพ็ญวิสาขะนั่นวันที่พระพุทธเจ้าประหัตประหารกิเลสเปรตผีในใจของพระองค์โดยใช้วันมหาสงกรานต์น้ำมหาบุญมหากุศลชะล้างสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นสิ่งสกปรกโสโครกออกจากใจของพระองค์จึงอุปมาอุปไมยเปรียบเสมือนพระแม่ธรณีบีบมวยผมเอาน้ำไหลออกมาชะล้างพวก ยักษ์ที่เรียกว่าพวกพญามารที่ยกทัพมาเข็นฆ่าพระพุทธเจ้าครอบสามแดนโลกธาตุให้พินาศสิ้นไป นั่นน้ำก็ค่อยชะล้างสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นในพระทัยของพระองค์ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆไม่มีขุ่นไม่มีตะกอนเหลือน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ที่เรียกว่าพระทัยใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นก็ทำไปเรื่อยๆชุ่มเย็นไปเรื่อยๆชุ่มเย็นไปเรื่อยทั้งใสสะอาดบริสุทธิ์ทั้งชุ่มเย็นจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมาเราก็ทำได้นี่ใช่ไหมล่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์เป็นวันรวมน้ำมหาบุญของพวกเราในการเวียนว่ายตายเกิด กี่ภพกี่ชาติกี่พุทธันดร วันนี้ก็ขอให้พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เป็นนามมหาบุญมหากุศลครอบสามแดนโลกธาตุที่พวกเราชาวพุทธทั่วโลกได้กระทำมา นั่นไม่ทราบว่ากี่พุทธันดรกี่ภพกี่ชาติขอให้นามมหาบุญมหากุศลนั้นไหลรวมกันเป็นพลังใหญ่ในวันนี้13 เมษายนปีพุทธศักราช 2564 น้ำมหาบุญมหากุศลจง ไหลชะล้างสิ่งสกปรกโสโครกออกจากร่างกายออกจากจิตใจของพวกเราชาวพุทธทั่วโลกใจที่มีความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะก็ขอให้อันตรธานสิ้นไปเหลือแต่ใจดีใจใสสะอาดเหมือนกับน้ำบริสุทธิ์บุญกุศลก็ขอให้ไหลรวมใหญ่ในวันนี้ปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาสาธุ ทีนี้